สบายดีป่าลุงสบายดีสุผู้สุคนสุหม่องสุบ่อนสบายดี FC ที่ฮักแพง
สบายดี
พบพ้อกันอีกแล้วเป็นไงกับช่องบ่าวขวัญ บ้านนา ป๊าดโธ่ป้าลุง
ตัดใบตองเห็ดขนมมก
กำลังเด็ดตอง มื้อนี้ป้าใหญ่ป้าลุงเอ้ยป้าใหญ่เพิ่นลงมือ ทำขนมให้กินเพิ่นว่า ก่อนกลับบ้านมื้ออื่นเพิ่นว่า <laughs> เพราะมื้ออื่นนี่เพิ่นสิได้กลับบ้านเฮาก็สิได้กลับบ้านพวกเฮาป้าลุงเอ้ย หลังจากที่มาสมมัดสมมา พ่อตากับแม่ยายเพิ่น
เบิ่งเด้อ
มาทางด้านนี้ป้าลุง แม่ยายเพิ่นก็
สบายด
ตำข้าวีป้าลุงเอ้ย
ลูกหลาน ตำข้าวปนข้าวเฮ็ดขนมให้ลูกหลานกิน
ตำข้าว เพราะว่ามื้ออื่นนี่ลูกหลานก็สิเบาบางไปแหน่เพิ่นว่า หลานก็สิได้กลับ ลูกก็สิได้กลับหลังจากที่มาสมมัดสมมาเนาะ
หลานอยากขนมแล้วก็เฮ็ดให้กิน ขนมมก
ตำข้าวเฮ็ดขนมแบบโบราณป้าลุง เฮ็ดขนมแบบโบราณ
มาเนี่ย
ตำใส่โคกได้
หลังจากที่ตำกันแล้วป้าลุงเอ้ย ก็พากันมาฮ้อนบาดนี้ อันนี้คือสิแม่นข้าว ข้าวสารเฮานี่แหละไป เฮ็ดอะไรน้องหมวย
มา
ข้าวเหนียว
เอามาหม่าน้ำเนาะ ให้มันใน
หมามัน
ประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมง
มาปน ขนม
ไว้หนึ่งยังไง โดดลงมาน้ำเขาเบอร์นี่ปลาลูกเขาเบอร์ล่างมันก็
สังเกตมือเพิ่นป้าลุงเอ้ย
ตอนมาสิบ่เป็นแนวนี้
ไปหาล่าแมงแคงเนาะ แล้วก็คอ พู้น มาบัดนี้กุ้มค่าเพิ่นว่า นานๆได้มาเทื่อหนึ่ง
ต้องเอารอยแผลกลับไป เอาความทรงจำไว้ไปลูก
ทางด้านป้าใหญ่เพิ่นก็พู้นแหละป้าลุงเอ้ยกำลังเลือกตองอยู่
ไปดิปลาลูกไหม ไปดิปลาลูก
สบายดีไหมลูก
สบายดีไหมลูก
สบายดีปะลูกไว้ไหมฮะ
สบายดีคน
<laughs> หลานสาวป้าลุงเอ้ย
บ่เคยปลาลูกเอ้ยบ่คือน้องเดือนกับน้องแคนดี้
หลานสาว มื้ออื่นนี่เพิ่นก็สิได้กลับบ้านเพิ่นแหล้วเนาะส่วนเราก็สิได้พา น้องวาคิมคือกลับเมือหายายคือเก่า ป่านนี้สิคิดฮอดกันใหญ่แล้วป้าลุงเอ้ย ก็บ่าวขวัญก็สิได้ ลาปิดคลิปไปก่อนป้าลุงก็ถ้าเบิ่งขั้นตอนต่อไปเนาะเราก็สิได้มาตำข้าวซอย แม่ยายเพิ่น หลังจากที่ตำกันแล้วปะลุงเอ้ย
ตีต่ออีเต้ ในเฮือนผ้าเจ้าเว้ย
ก็สิมาห่อนนะเนาะปกติถ้า เฮ็ดง่ายๆเราก็สิซื้อเอาแป้งเอาก็ได้ปะลุงเอ้ยแต่ว่า
มันบ่ทันแหลก
ช่วงนี้ราคาแป้งแพงซะเหลือเกิน
มันทันแหลกค่ะ
อ้าวเขาก็ว่าอยู่ว่ามันทันแล้วครับ
ภาพบ่ชัดบ่คมก็ต้องขอโทษขออภัยปะลุงเอ้ย
เอาสาม ตอนมันก็บ่ลงสิ
ป๊าดบ่ทันได้แล้วเพิ่นว่า
ถ้าว่านี่ใส่เทื่อละสำนีตำนะ
ก็ส่ำนี้
อือ
แหละซั้น
มันอันน่ะเกิน แล้วตำยากนี่เฮ็ดแนวนี้ได้ไว
ตำเข้าไปปะลุงเอ้ย จนให้มันพู้นแหละ ให้มันส่ำแป้งพู้นแหละเนาะ
ละเอียดส่ำแป้งแล้วจังกินมันจังบ่ฮะบ่นะ
โอ้ยแบบมันชุกมันไปได้แย่
จังนม
หอนเหนียว สามหน่อย มันสิลงมัน ลงค่ะมันแหลก
ตำเทื่อละส่ำนี้เนาะ
ตำเทื่อละหน่อยปะลุงเปลี่ยนวิธีใหม่บาดนี้
อืม ตำหลายมันบ่ไปบ่มา
ได้หลายเติบแล้วปะลุงเอ้ย
เออนิ่มได้
โอ้มาถึงขั้นตอน สุดท้ายปะลุงทางด้านนั้นก็กำลังปนกันสักคีรู่ปะลุงเอ้ย
สบายด แม่ป้าน้าสาว ทางนี้ก็ยังคั่นแป้งอยู่
ผสมแป้งกับสาคูบ่ลุง
แป้งข้าวเหนียวเฮา
แต่ว่าน้ำ
ฮะ
แต่ว่าสิแล้ว
ลอยไปเอาไก่น้ำนาบ่าวหน่อย
ผสมแป้งกับข้าวสาคู
แม่ใหญ่ค่ะแม่กับเอื้อยเฮ็ดบ่ลุงเอ้ยเฮาก็ท่ากินว่าซั่น
นี่แหละเอื้อยโก๊กของน้องมวยปะลุงเอ้ย
แม่นหน้าคือกันอยู่บ่ปะลุงเอ้ยสังเกตเบิ่งเนาะน้องมวย หน้าเอื้อยกกนี่สิเอียงไปทางแม่ปะลุงเอ้ย
คือว่ามวย
หึ
คืออีแม่วะ
มีความระคายระเคืองเนาะ แต่อีแม่เหี่ยวแน่เลย
ก็จะได้ชื่อสิว่าแม่
<laughs> บ่ได้ซื้อครีมมันเด้งดึงเด้งดึงให้เพิ่นใช้
มันสิแล้วคนแรกทุกเอ้ย กูบ่ได้เอาหน้า
ครอบครัวเฮามักเว้าตลกเว้านัวหัวม่วนปะลุง
แล้ว
ต้องสิพออยู่
อ๋อ
ข้าวกับข้าวกับเลี้ยงเนาะ
ป๊าโถปะลุง
คั่นเขาเลยๆเป็นหยัง
เห็นหน้าเป็นอะไร
คั่นเขาเลยๆแม่
สาคูสาคูจักทงแม่
สาคูทงเดียว
ท้องหนึ่ง
ทงเดียว
ต้องขออนุญาตนะปะลุงเอ้ยเพราะว่าทางเฮาเพิ่นสิใช้มือคั้นเนาะมันจั่งสิ
แม่นปะลุงมันจังความเข้มความนัวก็อยู่ใน
รสชาติมันจั่งสิดี
แล้วอย่าแล้วคนแรก
บ่แล้วดอก
แล้ว
มาทางด้านนี้ปะลุงเอ้ย ขอเป็นแม่ครัวหนึ่งวัน
ขูดมะพร้าวก็จะเป็นบ่เป็นปะลุงเพิ่นน่ะ
ขูดคางมันก่อนติ
เนี่ยนะ
ขูดลองขูดแบบนี้เฮ้ยสิบอกวิธีขูดมะพร้าวให้ผัวปะลุงจุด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 นะลองเห็นดู
เป็น
<laughs>
จุจุจุ
แล้วก็มันบ่ได้เป็นตอนขนม
มะพร้าวก็บ่แม่นมะพร้าวแก่ปะลุงเอ้ยมะพร้าวกำลังกาบเหลือง
มันเลยขึ้นง่าย มันแม่นมะพร้าวแก่ มะพร้าวแก่มันก็สิ อะไรอยู่ดอก
น้องมวยก็ไปหาแมงแคงปะลุงเอ้ยมาฮอดก็ไปหาแมงแคงพอได้ค่าน้ำมันรถกลับบ้าน
โง่เขาก็นะ
สังเกตเบิ่งมือปะลุง เจ็บซะเหลือเกิน
จังไดก็ถ้าเบิ่งถ้าส้มตอนนั้นเฮาสิห่อกันแล้วกันเนาะปะลุงเนาะ
แม่นปะลุง ตอนเห็ดใจเห็ดหยังพุ่นเลยเนาะติดตามกันไปเรื่อยๆปะลุงเอ้ย
มาเริ่มกันเลยปะลุงเอ้ยบาดนี้
ไปดี หัวใจขนมมก บัวมะพร้าว
น้ำอุ่นมันก็สิขาวแล้วเนาะ
หัวใจปะลุงเอ้ยทำใจ ขนม
เออมันชูทางผีมันออก
เป็นมะพร้าวปะลุงเอ้ยเห็ดใจมะพร้าว
น้ำอุ่นมัน ก็ไหลลงไปหกมือ
กระดามกระดามกระดาม
หัวติดควายสบาย
ปาดปะลุงเอ้ย มาเบิ่งใกล้ๆมาเบิ่งนำกัน ใจมะพร้าว
ลูกล้างมือให้เนี่ยครับ
มะพร้าวบ่มีใจถั่วเหลือง
โอ้
ยังบ่ไหลแล้ว
ก็กลางคืนไพ่ถึงหายให้ข้าง
เอาสินูนี่ย่อ
มื้อนี้ป้าเพิ่นโชว์เมนูเด็ดปะลุงเอ้ย
เออมันครบหน่อยที่เราเขียวหน่อย
นูแล้วก็อึ่งเนาะไม่ใช่ตรงหยอดน้ำไม่เห็นมีไฟ ไฟมันติดมันจะมันได้กินมันอีหยังก็ได้มันก็ได้
โอ้ยเพราะมันบ่อยากมา
มาเริ่มทำกันเลยปะลุงเอ้ย
ใจเอามาพี่ เอามาพี่แนวยัง
ลูกก็จะพาใส่
เสร็จเป็นที่เรียบร้อย
นักหลายอย่ามันบ่พอใจ
ปาดโต อันนี้คือใส่มะพร้าวปะลุงเอ้ย
แน่ติดมือออกบ่ได้
อันนี้คือ
มือแดง
คือเป๊ะ คือเขา
ข้าวตำอะไรปะลุงเอ้ยข้าวต
เรียวเบิ่งมือบ่เพื่อนก็ได้
ำผสมกับสาคู
เป็นแม่ค้าบ่ได้เด้อ
อันนี้ขออนุญาตอย่าดราม่าเด้อปะลุงเอ้ยเฮาเฮ็ดกินเอง <laughs> บ่แม่นเฮ็ดขายดอก
ร้อยบวกมาอีกด้วยร้อยหนึ่ง
เดี๋ยว FC สิดราม่าว้ายว่าซั่นมือแม่ค้าคือเป็นจังซี่บ่แม่นปะลุงเอ้ยเฮ็ดกินกันเอง
เหี่ยวเป็นแข้งนะลุง
มื้อนี่ก็
มันเป็นมะขามเมื่อสีงามกว่านี้
บ่แม่นว่า
เอามาดูต่อ
ถึงนั่นถึงนี่ดอกปะลุงเอ้ย เหี่ยวแมงแคง
ไม่ใช่อะไรมีตัดนะมาดูแม่
ไม่แค่ที่ว่ากิโลแพงๆ
ไอ้ล่ะ
2,000 บาทคือทางไทยอะไรปะลุงเลย
ได้ไม่แค่อย่าไม่แข่งนี่แหละ อะไรเป็นฝาน้ำ ใส่พี่ตัดมึงตัดมาได้ค่ะ
อ่ะ
เอาอันนี้ก็ให้เอามาให้แน่ต่อ
น้องมวยเพิ่นมาบ้าน
บ่เห็นได้
ห่อเรียบร้อยนี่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 
เพิ่นมาเยี่ยมยาม
มึงตัดต่อมึงไปเมียนได้ใช่
บ้านทันทีปะลุง
โอ้ย
เนาะ
ป
ขี้ลาย
โซ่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 
าดโต โอ้ยนี่แหละปะลุงเอ้ยหลังจากที่ห่อแล้ว
ฝีมือ ขี้มือล้วน
โชว์พลังของกูมา
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเป็น
น้องมวยเพิ่นมาบ้านทั้งทีปลุงเอ้ย ต้องต้อนรับด้วยอันแมงแคงว่าซั่น มาแล้วก็มือแดงเลยแต่
ใบใหญ่เฮ็ดก่อนใหญ่นี่ได้อคันใบตองใหญ่
ว่าแต่อยู่บ้านเฮานะปะลุงมือเพิ่นสิบ่ได้
แล้วให้แม่หาอยู่แม่
เห็นลงวัดเลยจับมันนี่
แดงบ่ได้หยังดอก
บ่เป็นเด็กน้อยเอาไปเล่นมาเบิ่งดู
นี่ค่ะ เจ้ากูหาน
กูให้อีลอยเก็บมันได้ใช่ไหม
เจ้าหาหยังเฮ้ย
ถามมันผูกเก็บ
ตัดแดง
แต่ว่านี่เท่นี่มันก็บ่เห็น
ช้อนลุยดันอะไรเก็บ
ถ้าเก็บเชิญบ่
ป้าเปิดต้นในหมวกบ่อยากได้เลย
ไม่ตาม
คอมันเข่ง
ไม่ตาม หาให้เก็บ
เอาแล้วเด็กลงวัด
เหนียวใส่คอ
นี่ค่ะ
มาเบิ่งวิธีเฮ็ดกันเลยปะลุงเอ้ย
ตัวกระตะปูผู้เจ้า
เป็นเฮ็ดเนี่ยก่อนใหญ่ก่อนใหญ่รับนี่ตัวชุ
อ๋อใบใหญ่ก็ใส่ใหญ่โลด น้ำบ่พอ
จะได้ได้ไง
ยังอันนี้มันอะไรมันขาดเด้อมันเห็ดบ่ได้จ้ะ
ต้นได้อัน ใหญ่ก็ใช้ใจชีนานาจะได้หน่อยก็ใช้ใจบาง
ต้องพับซะก่อน
ใส่เลยอันนั้นน่ะ น้ำมันนะไปใส่เลย น้ำมันใส่มือ
เด้นะหอยหอย
ป้าบัดเฮ็ดเป็นบ่น้องมวยบัดเฮ็ดบ่เป็นบาด
นั่นเด้
แล้วน้องมวยแห่งเห็ดงาม
สังเกตดูดิ
จอมผ่าน
น้องมวยแห่งเห็ดงามแล้ว
ผู้บ่ว่าตอนเป็นสาวเขาน่ะมานำเขาไปเฮ็ดขนมให้ผู้บ่ เฮ็ดของตัวเองแล้วก็ ไปต่อเลย
จากไป
โอ้เจ้าก็เห็นใหญ่เนี่ยก็เฮ้ย
เอาแล้วมันตองมันสั่น
<laughs> ส่ำไข่นกกระทานี่ <laughs>
คนขับก็ได้
ตัวหน่อยก็ใช้หน้า
คันตัวได้ใบใหญ่เลยเห็ดใหญ่โลด
ลอยไปหามาดูลอยมีตัดนะ
น้องเห็นแม่เลยเลย
ไปหาไปตัดไปลูกไป
ก่อนกัน มาเมื่อ
เห็นเขาเห็ดลงใน TikTok หอนของเขาเลยค่ะเขาห่อซองบัก
ก็จะเห็ดเป็น
เออยังมี
มันสีงามกว่านี้
อุ้ยของน้องมวย คือตัวพี่ตัวจ่อยบาดนี้
มันมาตัดละตัดผมบ่
อันนี้น้องมวยนี่เบาควันลง
ไปตัดมาหนึ่งเลยนะ ตัวตัดต่อหัน ดูดูดู อย่าไปตัดตัดผมมันบ่หามาตัดได้แต่ตัดผม
โดย
เห็นได้
อืม
เบิ่งคอได้ด้วยไหม
น้องว่าครีมเพิ่นนอนปะลุงเอ้ย
มันสิมันหน่อยบ่
อ่ะคือบ่ข้างแล้วบ่หนึ่ง
ลุกแล้วไปข้างไปละ
ใส่แล้วบ่น้ำแล้วบ่หนึ่ง
เลยถอดน้ำมันใส่ถ้วยมาเลยแม่ไป
ได้ไปได้มีตัดหน้ามาเจ็ดนี่นะ เอาเขาไปนั่งเลยมันยาวเกิน
มันยังหาไม่ตัด
เอาไปลงวัดลงวัดเอาไป
เออแม่นอยู่แล้ว
บ้านอยู่บ่เจ้า
อืม ชิมไหมเนาะ
เห็ดว่านๆเผื่อมันลงใส่เขา
ตัวนี้ใบน้อย
จะนั่งนะจะนั่ง
เจ็บบ่ ไม่จับตัดผมมันมาสิหายชุบไปป้องแม่นในใช้สาร
รู้สึก
ตัดในตองเลยครับบ่แม่นในทางบ่
อีพอแล้วไปผมบอก
บ่เห็นนะในทางน่ะ
ฮะไปเบียนในใช้ฉันบ่ได้เห็น
แม่อีพอแล้วไปผมบอก
โอ้ยยังคือติดตีนติดมือแหละ
มันเส้นหนึ่งใส่น้ำมัน
เออมันบ่หล่อบ่เห็นคนเบิ่ง ดีเลย
โอ้แล้วได้
แม่
ใส่ถ้วยหน่อยให้ร้อย
เงินใช้ทงแล้วแล้วก็ไป
น้ำมันเด้
นั่นน้ำมันหอยหอย
ไปบอกเขาเลยค่ะ
หอยแท้นะห้ามด้วย ที่ติดแห้งเลย
มันก็ลูกอันนั้นอันนั้นตีนะตอง
มันบ่ได้มันแห้ง
ตัวบ่มุ้ยเด็กแก้
หลังจากที่
จักสีแดง
มันบ่ได้มี
ห่อกันมานะปะลุง
นี่หน่อยอ่ะ
มันบ่เห็น
นี่แหละ
แม่อยาก
ตัดแล้วก็จะมันไปเห็นในใส่
บ้านเราเพิ่นเอิ้นว่า ข้าวนมมกปะลุงเอ้ย ขนมโบราณ
บ่แม่นว่าอยู่ในทางในกระตาฮะ
ป๊าดโธ่ หลังจากที่ห่อแล้วก็ออกมาเป็นแบบนี้แหละปะลุง
นี่
บ่เก็บเนี่ย
เสียตัดแล้วผมป้า
นั่นแม่เขาสิลูบน้ำมัน ลูบน้ำมันว่าอะไร
แต่ว่าในทางนี่ก็บ่ได้มี
พอมาฮอดนี้ก็สมมาพาควรแล้วบ่าวขวัญก็สิได้ลาคลิปไปแต่เพียงเท่านี้ แล้วก็พ้อกันโอกาสหน้าเนาะปะลุงเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวขวัญ บ้านนาคือเก่าปะลุงเอ้ย จะได้ก็พ้อกันโอกาสหน้าปะลุง ถ้า ภาพมันบ่ชัดบ่คมก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะหรือว่าบ่าวขวัญเว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัย พ้อกันโอกาสหน้าปะลุงเอ้ยสบายดี